วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ารอเข้ามาพักที่นี่นานมาก เตรียมไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วก็เป็นเดือนเกิดของเราด้วยนะคะ ก็มาฉลองเดือนเกิดกันที่นี่กันค่ะ ไปค่ะ ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ อี ไอ เอ็ม Experience It Myself ไปเจอกับตัวนะคะ แล้วอยู่กับ เอ็ม ค่ะ กับรายการไปพักค่ะ ซึ่งรายการไปพักวันนี้นะคะ เอ็มพาทุกคนมา staycation กันที่โรงแรมกรุงอ่าโรงแรมในใจกลางกรุงเทพนะคะ ก็คือเดี๋ยวดึงเราใบให้ค่ะ ดูจาก background ข้างหลังนะคะ ใช่เลยค่ะ background ข้างหลังก็คือเป็น Royal อ่า Sport Club นะคะ หรือว่าราชกรีฑาสโมสรใช่ไหมครับภาษาไทย ราชกรีฑาสโมสร หรือว่า Royal Bangkok Sport Club นะคะ ซึ่งวันนี้เอ็มมาพักกันที่ The Saint Regis Bangkok ครับในกลุ่มของโรงแรม Luxury ในเครือของ Marriott นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ มาพักโรงแรมนี้ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว และตอนนี้เอ็มได้เข้ามาพักห้อง Caroline Astor Suite ค่ะ อันโด่งดังอันเลื่องชื่อนะคะ ห้อง Caroline Astor Suite เนี่ย จริงๆแล้วจะมีทั้งหมด สอง สองซีรีส์นะคะ ก็จะเป็นลงท้ายด้วย สองสี่ กับ สองห้า นะคะ วิวก็จะต่างกันนิดนึง แล้วก็ขนาดห้องก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้จากที่ทางทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมบอกมานะคะ แต่ว่าห้องซีรีส์ที่แบบค่อนข้างวิวค่อนข้างปัง ค่อนข้างสวยสุดเนี่ย ก็จะเป็นซีรีส์ สองสี่ ที่ลงท้ายด้วย สองสี่ นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่คนเลยค่ะว่าใครอยากจะชอบอ่าสไตล์ไหนหรือว่าห้องซีรีส์ไหนนะครับ เพราะว่าห้องที่ลงท้ายด้วย สองห้า เนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าห้องจะใหญ่กว่าห้อง สองสี่ นะคะ แล้วแล้วแต่ทุกคนเลือกเลยค่ะ แล้วทุกคนชอบคือสวยทั้งหมดทั้งสองซีรีส์นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปทัวร์รีวิวห้อง Caroline Astor Suite นี้กันนะคะ ยังไงก็ติดตามกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภชัย Welcome to the Saint Regis Bangkok นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมจะชื่อบาสนะครับ ผมจะเป็น butler ที่คอยดูแลคุณสุภชัยตลอดการเข้าพักในครั้งนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นจากทางหนีไฟนะครับ evacuation plan ถ้าเกิดว่าคุณสุภชัยออกจากประตูไปก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเดินไปตามทางจะมีประตูหนีไฟอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
อือฮึ
แล้วก็บาสขออนุญาตแนะนำเป็นตัว Master Switch ตัวนี้นะครับผมถ้าคุณสุภชัยกดปิดตัวนี้จะดับทั้งไฟแล้วจะดับทั้งแอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นบาสแนะนำเป็นตัว
อืม
Switch Master ที่อยู่ข้างหัวเตียงนะครับผมอันนั้นจะดับแต่ไฟนะครับ
อืม
ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็สามารถกดปุ่ม Do not disturb ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเชิญต่อมาเลยครับ ต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็น Air Control ของเรานะครับผมแอร์ของเราจะมี สอง โหมดนะครับผมจะมีเป็น cold mode กับ fan mode นะครับหลังจากที่คุณสุภชัย adjust อุณหภูมิจะกลับมาปกติประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
อืมโอเค
เดี๋ยวเชิญที่โต๊ะทำงานเลยครับผม
ครับ
ต่อมานะครับที่โต๊ะทำงานนะครับผมจะมีปลั๊ก Universal ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโทรศัพท์ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการให้บาสรับใช้สามารถกดปุ่มศูนย์หรือว่ากด Butler Service Desk ที่ปุ่มแรกได้เลยนะครับ
โอเคครับ
ถ้าต้องการออเดอร์เมนูอาหารจะมีตัว คิว อาร์ code ครับผมสามารถสแกนแล้วก็ดูเมนูได้แล้วก็ออเดอร์ได้เลยนะครับผม
อือฮึคุณบาสครับมีผมถามนิดนึงครับพอดีผมเห็นตัวนี้
ถ้าครับผม อ๋อ
ที่เป็นตัวเหมือนเป็นเออเหมือนเป็น
Movie Library ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่มันคืออะไรเอ่ย
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณสุภชัยเอ่อรู้สึกแบบเอ่อต้องการดูหนังหรือว่าเบื่อเวลาอยู่ในห้องเนี้ยครับผมสามารถเอ่อเลือก Movie List ตามนี้ได้เลย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวบาสจะนำ Movie List มาแล้วก็นำเครื่องมาเซตให้คุณสุภชัยนะครับ
อืม
ใช่
โอเคซึ่งรวมรวมอยู่ในบริการอยู่แล้ว
ใช่ครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
อ่า โอเคดีเลยครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปตรงส่วนของมินิบาร์นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของชากาแฟที่เราเตรียมไว้ให้คุณสุภชัยในการเข้าพักครั้งนี้นะผมนอกจากชา ห้า ตัวที่เรามีอยู่ในนี้ก็คือจะมี Earl Grey English Breakfast Jasmine Chamomile นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งวานิลานะครับผม
อืม
แล้วก็นอกจากตัวนี้แล้วเราจะมีอีก สี่ ชาด้วยกันที่สามารถถ้าเกิดคุณสุภชัยสนใจก็เราสามารถนำมาเสิร์ฟให้ได้คือจะเป็น Peppermint Tea เป็นตัว Sencha Tea นะครับผมแล้วก็ที่ฮอตฮิตสำหรับคนไทยเลยช่วงนี้ก็คือจะเป็น ginger tea กับ lemongrass tea ครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเราจะมีมินิบาร์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็แก้วไวน์ต่างๆนะครับแก้วไวน์แก้วร็อกแล้วก็เมนู list จะอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวไปในส่วนของห้องนอนต่อนะครับผม เชิญเลยครับ วันนี้อากาศดีค่อนข้างแจ่มใสเลยนะครับผม
สวยมากเลยเข้ามาแล้วแบบวิวจึ้งมาก
<laughs> ใช่ห้องสวยมากวิวห้องนี้
<laughs> ครับผม
ได้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน Press Reader นะครับ หลังจากที่คุณสุภชัย Connect กับทาง Wi-Fi ของทางโรงแรมเราแล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลย แล้วก็เราจะมีเป็นเอ่อ magazine worldwide ทั่วโลกเลยครับผมหลังแต่หลังจากที่คุณผู้ชายเอ่อดาวน์โหลดแล้วก็จะอยู่หลังจากที่เช็คเอาท์ก็จะอยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
อืม
ใช่ ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ Channel List ของทางโรงแรมเรานะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกชมได้เลยครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ทางด้านนู้นนะครับผมเราจะมีเป็นถ้าเกิดว่าหมอนตัวนี้ไม่สะดวกสบายยังไงเรามีหมอนให้เลือกเพิ่มอีก เจ็ด ชนิดเลยนะครับผม <laughs> ใช่เพราะตอนนี้ที่เราเซตให้จะเป็นแบบ
ว้าว
soft กับแบบ firm นะครับ
อืมฮึ
ใช่ครับสามารถเลือกได้เลยครับผม
ได้เลยครับ
ยังไงก็สามารถแจ้งบาร์ได้เลยนะครับ
ครับ
ต่อมาไปในส่วนของห้องน้ำนะครับผม ในส่วนของห้องน้ำเราก็จะมีเป็น safety box นะครับ อยู่ทางส่วนนี้แล้วก็มีคู่มือการใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับ โอเค
แล้วก็เราจะมีbathrobe สองตัวนะครับหนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีslipper อยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ
ได้ครับผม แล้วก็ในส่วนของ bath amenity นะครับผม bath amenity ของเราจะเซตไว้อยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
โอเค แล้วก็ถ้าเป็นตัว bathtub เราจะมีปุ่ม stopper ตรงนี้นะครับผม ใช่ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็ในส่วนของ benefit ของ Butler นะครับผม ก็คือคุณสุภชัยก็จะได้การ garment pressing นะครับผม สอง ชิ้นต่อ หนึ่ง คืนต่อ หนึ่ง ท่านนะครับ แล้วก็เราจะมีเป็น
อืม
e-butler สามารถกับแชทกับเราผ่านทางในแบบบางวาแอปพลิเคชัน หรือว่าส่งอีเมลหาเราผ่าน butler dot bangkok at stregis dot com ได้นะครับ แล้วก็อีกเราจะมีบริการ
อืม
packing unpacking ด้วยครับผม
อืม
แล้วก็จะมี beverage service สามารถ order bath ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าต้องการให้ bath มาให้การช่วยเหลือยังไง สามารถกดศูนย์หรือว่ากด Butler Service Desk ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ได้เลยครับ ตัว Butler Service ที่รวมในเรื่องของตัวเอ่อ beverage นะครับจะรวมอยู่ในอ่าแพ็กเกจอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าตัวตัวเมนูที่ beverage ที่สามารถสั่งได้นี่คือมีอะไรบ้างอะครับคุณบาส
อ๋อถ้าเป็นกาแฟจะมีเป็นอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อ่าลาเต้คาปูชิโน่อย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าในส่วนของมอคค่าอาจจะเป็นในส่วนของ private dining อีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่รวมในของบริการของ
อ่า
butler
อ่าแต่พวกพวก soft drink อะไรพวกนี้
เอ่อ soft drink ไม่รวมครับผมใช่
ก็ไม่ได้รวมเออจะรวมเป็นกาแฟอย่างเดียว
ใช่กาแฟชาแล้วก็ช็อกโกแลตครับผม hot chocolate
อ่าโอเคแอลกอฮอล์ก็คือไม่รวม
ใช่ ไม่รวมครับผม
นะครับโอเคแล้วคุณคุณบาสช่วยแนะนำไอตัวอ่า amenity พวกพวกนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างอะ
อ๋อ อันนี้นะครับผมเป็นจะเป็นสบู่นะครับผมของแบรนด์ของเราจะใช้เป็นของมอนะครับ
อือหือ
แล้วก็อันนี้จะเป็น bath salt นะครับผมหลังจากที่เออถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายต้องการแช่ตัวแล้วต้องการเพิ่มกลิ่นอรรถรสอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถโรยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อที่ขัดตัวนะครับผมใช่ครับ
อือหือ โอเค
อืม
ขอบคุณมากเลยครับคุณบาส
ได้ ยังไงถ้าต้องการให้บาร์ช่วยเหลือยังไงสามารถกดศูนย์หรือว่ากด Butler Service Desk ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณนะครั
คร บยินดีคัรับสวัสดีครับ
บขอบคุณคร
ขอัให้มีความสุขกับการเข้าพักนะครับคุณสุภชัย
บ ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ทุกคนคะสำหรับการเข้าพักครั้งนี้นะคะ เอ็มมีแจ้งกับทางโรงแรมไปค่ะว่าต้องการ take occasion นี้เนี่ยในการที่จะฉลอง birthday ในเดือนเกิดเดือนนี้นะคะ ทางโรงแรมก็เลยจัดเค้ก Happy Birthday นี้ให้ค่ะ ซึ่งเป็นตัวชีสเค้กนะคะแล้วก็มีเป็น welcome cake ตัวนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ พอตกช่วงเย็นหรือหัวค่ำแล้วนะคะ ทางพนักงานเขาก็จะมา เอ่อ turn down ห้องให้เรานะคะ ให้พร้อมกับการนอนค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการปิดม่านอย่างนี้ให้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก่อนนอนนะคะ เราก็มารีวิวเรื่องของเครื่องนอนหรือว่าเตียงกันดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นเป็นที่เลื่องลือกันมากๆเลยว่าเตียงที่นี่เนี่ยดูดวิญญาณนะคะ ซึ่งกลัวแล้วกลัว คือดูดวิญญาณได้แต่ว่าต้องตื่นเนาะคือถ้าไม่ตื่นเนี่ยก็จะลำบากเอานะคะ ก็คือไม่อยากนอนเหมือนกันนะถ้าไม่ตื่นเนี่ย ในเรื่องของตัวบริการของทางที่ The Saint Regis Bangkok นะคะเขาอ่ามีให้เราเนี่ยสามารถเลือกหมอนได้ด้วยอย่างที่คุณบาสที่เป็น butler บอกไปนะคะ ก็จากในลิ้นชักตรงข้างๆ ข้างๆเตียงนอนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นใบเป็นเมนูของหมอนที่เราสามารถเลือกประเภทหมอนได้ว่าเรา prefer หมอนแบบไหนนะคะ ก็สามารถกดศูนย์โทรไป เขาเรียกอะไรโทรไปขอเป็น request พิเศษได้นะคะ ซึ่งมันมีหลายประเภทมากๆเลยค่ะคุณขา มันก็จะมีตั้งแต่แบบว่าแบบหมอนที่มันแบบทั่วๆไปมีเป็น latex นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเป็น firm ball มีเป็น contour แล้วก็มีเป็น buckwheat นะคะ แล้วก็มีเป็น companion แล้วก็มีเป็นอ่า companion ก็คือหมอนข้าง ไว้หมอนข้าง เพราะว่ามานอนคนเดียวก็เหงานะคะ ก็ต้อง ก็เอาหมอนข้างมานอนกอดนิดนึงนะคะ และสิ่งที่เอ็มแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยมันมีหมอนสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ค่ะ ผู้หญิงตั้งครรภ์ค่ะนะคะ เพราะว่าหมอนแบบที่มัน support ผู้หญิงที่กำลังมีครรภ์เนี่ย ก็เขาจะ support ในเรื่องของตัวตัวตัวท้องอะนะคะ ตัวตัวครรภ์ของผู้หญิงแล้วก็ช่วง lower back นะคะ ก็คือหลังช่วงล่างนะคะ เพราะว่าคนท้องเนี่ยอาจจะอาจจะแบบต้องโฟกัสในจุดตรงนั้นเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจะเทยจะเทยแค่ครรภ์เฉยๆ ก็คือหมอนไหนก็ได้นะคะ เอาเลือกที่สะดวกค่ะ ทุกคนค่ะ ดูนี่ค่ะ ความน่ารักของ butler ของ The Saint Regis Bangkok นะคะ ซึ่งตอนกลางวันเนี่ย เอ็มได้สั่งแบบเอ่อเครื่องดื่มมาทานที่ห้องใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อเขาก็จัดเป็นคุกกี้มาให้ด้วย แล้วก็คุกกี้อร่อยมาก butler ชื่อคุณเม่นนะคะ เขาก็จัดมาให้เลยค่ะ ตอน turn down ตอนช่วงกลางคืนนะคะ จัดมาให้พร้อมกับชาคาโมไมล์กินตอนกลางคืน แล้วก็เซตคุกกี้ที่แบบคละรสหลายรสมากกว่าเดิม สิ่งที่น่ารักคือการ์ดค่ะ นี่ค่ะ คือแบบน่ารักมาก คุณเม่นขอบคุณนะคะ ถ้าคุณเม่นดูรายการนี้อยู่แบบอยากจะ thank you คุณเม่นมากๆเลย เราฝาก thank you อ่าคุณบาสด้วยนะคะ เป็น butler ที่น่ารักของที่ The Saint Regis ทั้งสองคนเลยทั้งคู่เลยนะคะ ประทับใจมากๆเลย อืม Good morning ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตื่นมาแล้วเปิดม่านแล้วนะคะ ก็จากเตียงเราก็จะเห็นวิวมุมแบบนี้เลยค่ะ โอ้ แค่นี้ก็คุ้มแล้วเด้อ เออ สวยมากนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็คือหลับสบายมากๆเลย เตียงเขาดูดวิญญาณจริงๆ แต่ดีมากเลยที่ดูดแล้วคืนค่ะ เพราะไม่งั้นก็ไม่ตื่นค่ะ เมื่อเราตื่นนอนกันแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเอ็มพาไปทัวร์โรงแรมกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ เอ่อ ชั้น สิบสอง นะคะ ที่จะเป็นตัวเช็คอินค่ะ ชั้นนี้นะคะ เขาก็จะมี Saint Regis Bar แล้วก็ห้องอาหารวิวค่ะ ที่เรามาทานอาหารเช้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เปิดแล้วค่ะ สามารถไปทานได้ค่ะ ซึ่งที่ Saint Regis Bar นะคะ ก็จะมี Afternoon Tea โดยเชฟเอจาก Top Chef ประเทศไทยค่ะ ต่อมานะคะ เอ็มจะพาทุกคนมาชมชั้น สิบห้า ที่เป็นชั้นสระว่ายน้ำ ยิม แล้วก็สปากันนะคะ นี่เลยค่ะ สระว่ายน้ำจึ้งมากๆเลยค่ะ โอ้โห สวยมาก แล้วก็ชิลมาก ถ้าอากาศดีและฝนไม่ตกนะคะ ก็สามารถเล่นน้ำ แช่น้ำ หรือว่าจะนอนที่พูลเบดข้างๆ นอนชิลกันไปค่ะ แล้วตอนนี้ยิมก็ปิดนะคะ ทางโรงแรมก็เลยจัดเป็น outdoor gym ให้กับทาง guest มาออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ มีทั้งเครื่อง cardio แล้วก็ดัมเบลให้ได้ออกกำลังกายค่ะ ก่อนเราจะจบคลิปนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูdetail เล็กๆน้อยๆสำหรับห้อง Caroline Astor Suite กันค่ะ ว่าภายในห้องนี้เนี่ยมีข้อมูลอะไรกระจุกกระจิกภายในห้องบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ ตรงกระจกนะคะจะมีป้ายแปะบอกนะคะว่า for your privacy ให้ปิดม่านนะคะ คือกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะมีคนมองจากข้างนอกเห็นเข้ามาข้างในหรือเปล่าเอ่ย แต่ข้างนอกถ้าเห็นจริงก็เปิดโชว์ไปเลยสิคะต่อมานะคะก็จะเป็น walk through closet ค่ะ ซึ่งจะมีเป็นประตูบานสไลด์ปิดกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำกันนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำเป็นวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยก็คือทั้งมีทั้ง rain shower แล้วก็ฝักบัวค่ะ ซึ่งจะบอกว่า rain shower น้ำไม่ค่อยแรงค่ะ ต่อมานะคะห้องสุขาค่ะก็มีสายชำระไว้ให้ทั้งห้องข้างหน้าแล้วก็ห้องข้างในเลยค่ะสำหรับอ่างล้างมือนะคะในห้องน้ำก็จะมีสองอ่างค่ะ แล้วก็จะมีเตรียมอ่า amenities ให้พร้อมเลยนะคะ อยู่ในลิ้นชักข้างๆอ่างค่ะตรงหัวเตียงนะคะก็จะมีลำโพงของ Geneva ตั้งไว้ให้อยู่ค่ะ สามารถต่อบลูทูธหรือว่าจะเปิดเป็นวิทยุก็ได้ค่ะ รีโมทจะอยู่ในลิ้นชักข้างหัวเตียงนะคะ ส่วนทีวีเราก็สามารถ share screen ผ่านมือถือของเราได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้คือรีวิวของ The Saint Regis Bangkok กับการ staycation ของ เอ็ม ครั้งนี้นะฮะ ก็ อี พี ไปพักครั้งนี้เนี่ยจะบอกว่า คุ้มมากๆเลย แล้วก็แบบประทับใจมากๆ โดยบริการของทางโรงแรมนะคะ โดยเฉพาะทีมของ Butler นะคะ ที่ดูแลเอาใจใส่ดีมาก รู้ว่าเราชอบอะไรหรือว่าอยากได้อะไรก็จัดมาให้เราทันทีเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตรงเวลาด้วยค่ะ เป็น professional มากๆนะคะ อันนี้คือขอชื่นชมคุณเม่นแล้วก็คุณบาสเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบน Facebook Page ของ อ่า อี ไอ เอ็ม Experience Myself ไปเจอกับตัวแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีตอนใหม่ๆของไปพักออกมาเรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย